สวัสดีครับ ผมกิตครับผมจากช่อง INDYPLASTIC นะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะฮะ นะครับผมเป็นตัว ซิลิโคนชนิดท่อหรือท่อยางซิลิโคนนะครับผมนะซึ่งไซส์ที่ผมจะมารีวิวตัวนี้เป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับเพื่อนๆก็คงถามว่าเอ๊ะแล้วไอตัวซิลิโคนท่อเนี่ยนะครับหรือสายยางซิลิโคนที่มีขายกันเนี่ยนะครับมันมีขนาดเล็กที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ขนาดเล็กที่สุดนะครับก็คือเราจะ วัดอยู่ 2 ขนาดนะครับก็คือตัวรูในนะครับกับตัวโตนอกนะครับก็คือตัว dimension ตัวใหญ่สุดในหน้าตัดนะครับผมตัวที่เล็กที่สุดนะครับรูในเนี่ยนะครับจะมีความโตอยู่ที่ 2 มิลเท่านั้นนะครับหรือรูในขนาด 2 มิลนะครับผมนะฮะส่วนความหนาหรือตัวนอกเนี่ยจะอยู่ที่ 4 มิลนะครับแปลว่าความหนาของตัวซิลิโคนเนี่ยนะครับตรงขอบมันเนี่ยนะฮะจะหนาอยู่ที่ 1 มิลนะครับก็จะเป็นไซส์รูใน 2 มิลนะครับแล้วก็ตัวนอก 4 มิลส่วนความยาวนะความยาวเนี่ยจะยาวได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100 เมตรตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไป ลำเลียงพวกของเหลวหรือสารเคมีต่างๆได้นะครับเพราะตัวซิลิโคนเนี่ยนะครับทนเรื่องสารเคมีนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวสายยางชนิดอื่นนะครับสายยางซิลิโคนเนี่ยเป็นสายยางที่ทนสารเคมีสูงจุดเด่นของตัวสายยางซิลิโคนเนี่ยจะทนความร้อนสูงนะครับซึ่งความร้อนที่สามารถทนได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับก็คืออยู่ที่ไม่เกิน 260 องศาตัวนี้จะมีความนิ่มนะครับอยู่ที่ 55-60 ชอ A นะครับผมก็ประมาณยางลบดินสอสีขาวครับผมส่วนสีนะครับสีที่เป็นธรรมชาติของตัวซิลิโคนนะครับก็คือเป็นสีขาวขุ่นสามารถที่จะลำเลียงของเหลวต่างๆนะครับแล้วก็เป็น food grade นะครับผมนะใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้โอเคครับผมวันนี้ก็ขอรีวิวคร่าวๆแค่นี้นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับไลน์มาที่ @indyplastic ได้ตลอดเวลาครับผมนะยินดีให้คำปรึกษาฟรีครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ